แรงความหนักหน่วงของทางด้านยุทธนา เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกสุดท้ายครับ
ครับอีก3 นาทีครับ โดนัทพยายามเดินเข้าไปหาก่อนเล่นเกมมาต่อยขวาแล้วเตะขวาตามเข้าไป ต้องเล่นเกมขึ้นมาช่วงต้นยกสุดท้ายครับทางด้านโดนัทครับ
สายเอาหลุดโดนขวาครับ ยุทธนา ก็เกือบไปเลยครับระวังโดนศอกของทางด้านเจ้าโดนัทให้ดีครับ เอาละครับโดนัทปักหลักรอวางด้วยแข้งครับ เบียดเข้ามาขวางค้ำไว้แล้วโดนศอกซ้ายของทางด้านยุทธนา นี่เลยครับเผลอไม่ได้ครับยุทธนาก็มีศอกครับแล้วขวางอีกแล้วครับ ขวางไว้ตั้งไว้ ได้แต่สกัดกั้นครับ
ยุทธนาก้าวเข้ามาสลับขาหลอกแล้ว จับขวาโดนศอกขึ้นมาเหมือนกัน แลกกันอยู่หน้ามุมแดงครับตีได้ไหมล็อกมายังไม่ตีครับยุทธนากรรมการดึงตัวออกมา
เอาละครับขยับอีกทีเสียบด้วยซ้าย พยายามจะเดินหน้ารุกไล่ต่อครับทีบยันเข้าไปอีกทีครับ
ก็ยังขยันครับทางด้านโดนัทเอาทุกลูกครับ แต่ยุทธนาก็แหมทนทานเหลือเกินครับ ขวามาต่อยขวาเข้าไปครับยุทธนาเดินหน้าไล่ต่อครับ
เอาละครับนี่ครับพอเข้าในโดนขวางเลยครับ โอ้แล้วสับด้วยศอกซ้าย โอ้เฉียดใบหูไปนิดเดียวครับ
โดนทั้งเข่าโดนทั้งศอกตอนนี้ทางด้านโดนัทยุทธนายังคงวิ่งไล่เข้าไปหาครับ ไล่จี้ได้ทำผลงานต่อไป
และยุทธนาดูเหมือนว่ายังไม่อยากจะหยุดหรือว่าผ่อนเกมบุกของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเข้าในก็มีศอกอีกแล้วครับ ทำให้กรรมการต้องแยกมาตั้งเกมใหม่โดนัทท้อหรือเปล่าครับ
นี่นะครับโดนโจมตีแบบนี้โดนัทเดินเข้ามาก็เตะมาก็ยังติดบัง ยุทธนาเดินลุกไล่ต่อครับ เดินไปยิ้มไปครับแห่มั่นใจหรือเปล่าตอนนี้ยุทธนากรรมการเอาไว้ก็พยายามกระตุ้นนักมวยทั้งคู่ครับต้องเล่นกันขึ้นมาในช่วงปลายยกสุดท้าย
นี่ครับป้ายเลยครับขวางสับเข้าไป โอ้โห ใจคอต้องบอกว่าอำมหิตเลยครับก็หวังว่าอยากจะปิดเกมให้เร็วให้ได้ครับ
ก็หนักใจแทนโดนัทครับระวังเข่าไปเจอศอกครับระวังศอกก็มีเข่าแหลมแทงมาตลอด ไม่รู้จะการแบบไหนครับเอาแล้วทีมายุทธนาถีบมาตรงๆครับต่อยขวาเข้าไปล็อกในได้ลากกันมาพยายามกวาดยังไม่ล้มครับ
นี่ครับพยายามถีบจิกเอาไว้ครับ โดนัทออกมาตั้งรับเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าทำอะไรดูเหมือนว่าจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับวันนี้ นี่ครับวนออกมา โดนัทออกมาตั้งหลักครับ <laughs> ง้างจะศอกกลับรู้ทันเลยครับนี่ครับเอาจนได้เลยครับทางด้านยุทธนา โอ้ไหนๆก็เตรียมท่ามาแล้วครับก็ต้องใช้ครับ ขยับอีกทีครับโดนัทวางด้วยแข้งขวา และครบ3ยกเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับในคู่ที่2ของรายการครับกับพิกัดน้ำหนัก59กิโลกรัม ทางด้านโดนัทฟิล์มทางด้านโดนัทสอเพชรภูพานครับเจอกับทางด้านยุทธนาฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตาโค ต้องบอกว่าก็รุ้นระทึกอยู่ตลอดแล้วครับ ดูจังหวะขยับขวางแล้วสับด้วยซ้าย ดุดันเหลือเกินครับวันนี้ทางด้านยุทธนาถึงแม้ว่าจะห่างหายหรือว่าหยุดไปค่อนข้างนานครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันครับ
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
Alright, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Yuthana Extra Cold Film. อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนก็พักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't change the channel. We will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.